รอ
อ๋อรอยากีอย่างเดียวแม่นบ่
เออ เหี้ย โอ้ย
ซื้อมาร่วมกันเล่นบ่เนี่ย
มันรถเตี๋ย
ญาติครับขออนุญาต contact ครับเพื่อนสมาชิกอีเทิล มีท่านใด standby ไหมครับจาก Echo 2 T November Zulu Sierra ครับ
เหี้ย เนี่ย เบิ่ง
มันคือห่วง
อ๋อ ใกล้กันเนาะ7875กับ925
บด ไป GCR NZS ได้ยินเสียงเราอยู่มัน
900 900
อ๋อ900ตัวนี้
กรุงเทพเนี่ย
ไป GCR NZS ไป GCR NZS ครับ
ผมไม่เห็นอยู่อยู่
To ไฟ GCR NZS
อยู่ไม่ได้แล้ว
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ Echo 20 Alpha Lima มีท่านใด standby ไหมครับจาก Echo 2 T November Zulu Sierra ครับ เรียกขาน เมื่อวานยังกินคุยกันอยู่เลย
ดีเนี่ยสายนั่นน่ะ 5D
ใช้ตัวใดใช่ตัวนี้บ่
เออก็คู่กับเสาไหมเนี่ยตัวนี้
5DFB บ่
เออ30 เมตรเนี่ย เอาขั้วกันเนี่ย
เออก็เอาไปพร้อมพัวหั่นละ เอาไปได้สายสิไปซื้อพัวมาอีกได้หั่นน่ะ
ขั้วบ่ดีเลยขั้ว
ก็บ่ดีก็มันได้เปลี่ยนคือเก่าแหล้วเวลาขึ้นน่ะ ขออนุญาต contact ครับ เพื่อนสมาชิกอีเทิลเพื่อนอีเทิล มีท่านใด standby นะครับ จาก Echo 2 T November Zulu Sierra ครับสถานีน้อยๆครับ มีใครรับได้ไหมเนาะ โกโลกุก พี่ฝนยังอยู่ไหมพี่ฝน
7875
ไม่รู้ว่ะ พี่ฝนพี่ฝน อ้าวเมื่อกี้พูดอะไรวะ
มันเมียเขาติ เครื่องเปิดไว้มันนั่นน่ะ
เมื่อสักครู่มีใคร contact ไหมครับ ของไอ้นี่ละมั้ง144925เลย